วันนี้มาต่อกันนะครับสำหรับติวสอบกพราชการกับครูก้านนะครับ วันนี้มาดูในเรื่องของโอเปอเรตนะครับ โจทย์ข้อนี้ครับสองโอเปอเรตกับหกครับมีค่าเท่ากับสี่ สามโอเปอเรตกับเจ็ดครับมีค่าเท่ากับสิบเอ็ดโจทย์อยากทราบว่าสี่โอเปอเรตกับแปดครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใครทำได้ลองทำเองก่อน ข้อนี้มาดูครับ ตัวเลขถ้าเราดูจริงๆโอเคเฮ้ยเดี๋ยวมันมีลดเดี๋ยวมันมีเพิ่มเพราะนั้นอันนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับมันอาจจะเป็นการบวกการลบได้หมดเลยนะครับข้อนี้หลักการทำไงครับสองกับหกเอามาทำอะไรกันก่อน สองกับหกเอามาคูณกันก่อนครับเสร็จปุ๊บสองคูณหกได้สิบสองครับทำอะไรต่อถึงได้สี่มันต้องลบแปด แปดมาจากไหนครับแปดมาจากสองบวกหกครับ โอเคป่ะก็จะได้สี่ เก็ตป่ะอ้าวมาเช็คอีก pattern หนึ่งครับจะต้องเป็น pattern เดียวกันสามคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ครับได้ยี่สิบเอ็ดลบเท่าไหร่ครับสามบวกเจ็ดได้สิบ ยี่สิบเอ็ดลบสิบได้สิบเอ็ด เป็น pattern เดียวกันไหม pattern เดียวกันเพราะนั้นข้อนี้จบยังนะครับก็คือเอาตัวหน้าตัวหลังมาทำอะไรก่อนมาคูณกันครับสี่คูณแปดครับได้เท่าไหร่ ได้สามสิบสองนะครับลบกับ เอาสองตัวมาบวกกันครับสี่บวกแปดได้เท่าไหร่ครับได้สิบสองนะครับสามสิบสองลบสิบสองข้อนี้จึงตอบเท่าไหร่ครับ ตอบยี่สิบนั่นเองนะครับเป็นคำตอบ ยากป่ะยากป่ะไปลองทำกันดูนะครับก็เป็นในเรื่องของ pattern ข้อนี้นะครับสองตัวคูณกันแล้วก็ลบกับสองตัวบวกกันนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ